สวัสดีค่ะ พบกับใหม่ที่ช่อง MVM Channel นะคะ อากาศเช้านี้วันนี้วันที่ 31 ธันวาเนาะ 63 อากาศก็ หนาวๆนะ เพราะว่า หลายวันที่ผ่านมาคือมันไม่ค่อยหนาวเนาะ แล้วก็ วันนี้หนาว แล้วก็น้ำขึ้นมากเลย ดูนะคะจากคลอง แต่ว่ายังไม่ท่วมนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่ เขาเรียกน้ำขึ้นไหม มันเป็นน้ำทะเลอะค่ะ ใหม่ก็เรียกไม่ค่อยถูกเนาะ ปีนี้เสียใจมากไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ พิษณุโลกบ้านเรา พิโลก ไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะ พาเพื่อนๆเดินดูน้ำที่ไหลเรื่อยๆนะคะ พออากาศหนาวมาเนี่ยน้ำเยอะขึ้นนะคะ ในคลองนี้มีพวกปู พวกกุ้งนะคะ แต่ว่าน้ำก็ออกขุ่นหน่อยเนาะ พาเพื่อนเดินดูเรื่อยๆ น้ำมันเยอะ แต่ว่าไม่เห็นอะไรเลย น้ำแรงอยู่นะคะเนี่ย น้ำไม่ใสออกขุ่นนะคะ มันเป็นน้ำทะเลนะคะ เขาเรียกอะไรน้ำทะเลหนุนเหรอ แถวนี้ใหม่ก็ไม่ค่อย เรียกไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เฮ้ยคิดถึงบ้านนะคะ ถ้าได้กลับบ้านคงได้คลิปหลายๆคลิป อันนี้เขาเรียกต้นอะไรคะ เพื่อนๆรู้ไหมอ่ะ มันมีลูกด้วยนะ แต่ตอนนี้แบบมันยังไม่เห็นลูกเลย มันน่าจะหล่นไปหมดแล้วมั้ง ลมเย็น เอื่อยๆนะ มีปลา มีกุ้งบ้างไหมเนี่ย ไหนก็มานั่งถ่ายเรื่อยๆนะคะ เหงา <laughs> ถ้าอยู่บ้านก็อยู่กับลูกว่าแฟนก็ทำบ้าน น้ำก็แรงนะคะเนี่ย พอมาถึงจุดตรงเนี้ยเห็นไหมคะ ก็แรงอยู่นะ ขึ้นเรื่อยๆเลยอะไม่รู้จะท่วมไหมวันเนี้ย ก็อยากบอกเพื่อนๆว่า ออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสนะคะ แล้วก็ติด เจลแอลกอฮอล์ล้างมือตลอดนะคะ เดี๋ยวใหม่ว่าจะไปซื้อหมูอยู่ ว่าจะทำหมูกระทะกินแบบ กินในครอบครัวตอนเย็นนะ นกที่ไหนร้องเนี่ย ว่าจะไปหาซื้อดูนู่นดูนี่สักหน่อย แต่ก็ต้องใส่ผ้าปิดปากนะคะ แล้วก็ลงคนเดียวพอไม่ต้องแบบว่า ให้แฟนลงด้วยอย่างเงี้ย ก็คือซื้อของอะไรเราก็ซื้อคนเดียวไป ซื้อเสร็จแล้วก็รีบกลับ อยากกิน แบบ อะไรหวานๆน่ะ <laughs> เฮ้ย ดูน้ำเนี่ยโคตรเยอะเลย เนี่ยในพุ่มหญ้าเงี้ยน่าจะมีกุ้งนะ มันเป็นกุ้งฝอยมันตัวไม่ใหญ่อะถ้าตัวใหญ่นู่นเราต้องออกกลางทะเล โอเคค่ะใหม่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวว่างๆเรามานั่งคุยกัน ใหม่เนาะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ